สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขตารางดำ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่น สอง เก้า หก ห้า แปด หนึ่ง นำเลขเด่นของเลขตารางดำมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า นำมาเทียบชนกับเลขประชานิยม มีชุดตัวเลขชนกัน หก ชุด หก สอง แปด สอง เก้า สอง หก ห้า แปด ห้า เก้า ห้า เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขชนกันสองชุดคือ เก้า หก หก เก้า เทียบชนกับเลขแปดทิศ มีชุดตัวเลขชนกันได้แก่ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสามตัว ห้า หก เก้า หก เก้า สอง เก้า สอง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ชุดสองตัว ห้า หนึ่ง ห้า หก หก สอง หก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ